ทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรและเครือข่ายพันธมิตรด้านสิ่งแวดล้อมยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการการที่ดินคัดค้านการเพิกถอนที่ป่าทับลานครับ นายพสิทธิ์ เอี๋ยวพานิชสมาคมอุทยานแห่งชาติพร้อมนายภานุเดชเกิดมะลิประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรและเครือข่ายพันธมิตรเพื่อสิ่งแวดล้อมยื่นหนังสือต่อนายพูนศักดิ์จันจำปีในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรการยื่นก็เพื่อขอคัดค้านการปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเนื่องจากปี สองสี่ ได้สำรวจรังวัดเรียบร้อยแล้วหากมีการออกโฉนดเดี๋ยวจะมีการขายให้นายทุนและบุกรุกที่ดินไปเรื่อยๆ รวมถึงขอให้มีการพิสูจน์สิทธิ์นะครับมั่นใจว่าจะได้การพิสูจน์คนที่ได้โฉนดเป็นคนจนจริงๆและที่สำคัญมองว่าพื้นที่อุทยานทับลานเป็นหนึ่งในพื้นที่มรดกโลกด้วย นายพูนศักดิ์ก็บอกว่าจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้โดยจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเพื่อให้ข้อมูลกับกรรมาธิการทั้งสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งหวังว่าจะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อหาข้อสรุปให้ฝ่ายบริหารได้ดำเนินการต่อไป ด้านนายเหล่าฟังบัณฑิตเทิดสกุลในฐานะเลขานุการกรรมาธิการบอกว่าต้องไปสแกนนะครับในกลุ่มชาวบ้านที่อยู่มาก่อนเขาก็ควรจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์กรณีนี้จะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อยู่มาก่อนเลยและกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มาหลังแต่มาก่อนปี สี่สาม ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองตามนโยบายของรัฐบาล ในส่วนของการบุกรุกพื้นที่ก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบเช่นเดียวกันครับ